นะครับพอนาคนะตั้งใจดีๆนะนะครับรับศีลรับพร นะครับ เงินทองนะครับกว่าจะได้มานะครับเลือดตาแทบกระเด็น <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับบุญกุศลที่นะครับที่เราทำในวันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเรานะครับ ถ้าเราไม่บวช ไม่มีวันนี้แน่ๆนะเพราะเรานะครับถ้าเราไม่ได้เป็นพ่อนาคจะไม่มีใครนะครับมาผูกแขนให้เราแบบนี้ เพราะ บุญกุศลที่ย้ำอยู่นะครับเป็นบุญกุศล เท่านั้น นะนะครับเป็นบุญกุศลเท่านั้นที่เราทำนี้มันทำเป็นบุญเป็นกุศล นะครับลูกผู้ชายนะครับต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ นะครับโบราณท่านไว้นะครับก่อนจะเบียดให้บวชเสียก่อน นะครับ เขาเขาจะบอกกันไว้อย่างแต่งเป็นเพลง นะทศพลหิมพานต์ก็มาร้องไว้นะครับถ้าผมร้องเพราะๆแบบทศพลหิมพานต์ผมก็จะร้องให้ฟัง นะครับแต่พอดีเสียงไม่ดี นะครับก็เลยไม่ได้ร้องนะครับเดี๋ยวให้พ่อนาคร้องให้ฟังกันแล้วกันคืนนี้เนาะ นะครับ นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับท่านผู้ใหญ่หมู่หก นะครับ ตำบลกุดเรือคำผู้ใหญ่บ้านจำปาดง
พ่อครับ พ่อครับ หลังจากผูกแขนเสร็จเราจะไปทานข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับทุกท่านนะครับไปทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับที่ครัวนะครับที่ครัวสมพรปาก
แล้วก็จะมา แล้วเราจะมา ฉลองกองบวชใช่ไหมพ่อ
แล้วเราจะมาฉลองกองบวชที่นี่ นะครับถ้าร้องเพลงให้ฟังวันนี้เดี๋ยวจะตบรางวัล
โอ้ยตาย ผู้ใหญ่มานี่คงไม่ไหวอ่ะพ่อ
ทำไมยังไม่ได้ทำเลยยอมแพ้ซะแล้ว
อาจจะลองดูจะลองดู
นะครับเออสู้เขาสิสู้สู้ทุกทำให้ได้ทุกอย่างนะครับเป็นผู้ใหญ่ต้องทำได้ทุกอย่าง ถ้าผมเองผมก็ผมไม่กล้ามาเป็นผู้ใหญ่ที่นี่หรอกนะครับผู้ใหญ่เหมาเหมือนกันกับผู้ใหญ่วานิช พอผู้ใหญ่เหมาไม่อยู่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะวัน <laughs> นะครับอาราธนาศีลก็ผู้ใหญ่ก่อนจะลงเลือกตั้งผู้ใหญ่ต้องฝึกอาราธนาศีลให้ได้ซะก่อน นะครับถึงจะมีโอกาสได้เป็น ยังครับ พูดก่อนพูดก่อน <laughs> เอาแล้วเขาไล่แล้วครับ
เอาวันนี้อนุโมทนาสาธุกับบ่าวนุนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอยู่ในมือยิบจากขันมาอยู่บ่นะ โอ้ยผูกแพ้ยังยืมอยู่เนาะ ฮะพี่มาจากไหนอ่ะจากจากอ้าวเรามาจากขันเหมือนกัน อ่าก็วันนี้อ่าเป็นงานบวชเล็กๆนะคะบวชเล็กคือเราไม่ได้เชิญแขกเหรื่อนะคะทุกคนก็จะมีญาติพี่น้องและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เราเคารพนะคะก็จะเชิญมาร่วมงานนะคะก็งานบวชบ่าวนุนะคะเป็นทั้งกองบวชหนึ่งกองแล้วก็กองบุญหนึ่งกองทั้งหมดก็สองกองนะคะทุกคนนะก็พรุ่งนี้ก็จะแห่กันด้วยรถแห่นะคะรถแห่ จุดประสงค์ที่ป้าจัดงานบวชที่ลานหลวงปู่ปาริจิตนาคราชนะคะก็เนื่องด้วยว่าอยากให้บุญกุศล
นะครับ ก็ขอให้นะครับบ่าวนุนะครับตั้งใจ
ที่ ฮะ
บวช
โอ้
แล้วก็ตั้งใจ
ผูกแขนกันได้บอกใช่ไหมวะ
นะครับ ถือศีล นะครับให้เป็น อะไรนะลืมเลยถ้าไม่ไม่มาก็จะจำได้อยู่นะครับว่าจะพูดดีๆอยู่
ฮะ
นะครับก็ขอให้นะครับบวชไม่ต้องสึกนะครับถ้า ถ้าถ้าบวชได้พรรษา นะครับวัดก็เจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับกฐินเข้าแน่นอนนะเอาถ้าเห็นแก่วัดก็บวชให้ได้พรรษานะครับตั้งใจอดทนเอาลูกผู้ชายไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอกเชื่อเถอะ ลูกผู้ชายทำได้ทุกอย่างนะครับบวชแล้วก็เบียดเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันเบียดอีกนะครับนะ
อืม บวช
สาธุนะครับ
บวชไม่ต้องสึกอยากได้เมียก็แค่นึกเอา อย่าเอามาอะไรของจริง
ไม่สึกได้ให้ได้ภาษานึงเอาแค่นี้ขอแค่ภาษานึงนะ โอเคไหมรับปากไหมครับ แค่ภาษาเดียวคือคือเหตุผลที่ขอภาษาหนึ่ง
ขนาด
วัดจะเจริญรุ่งเรืองไปอีกเยอะมาก
ขนาดไปผูกแขนยังติดใหม่
นะ วัดป่าห้วยบงนะครับจะได้ หลังคาโน่นหลังคานี่อีกเอาไว้รับปากไหม
เอาครับ เอาครับ ผู้ใหญ่บอกว่าเอาครับ
โอเคนะขอขอภาษาเดียวนะครับส่วนภาษาอื่นแล้วแต่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวนะขอขอผ่านสิบห้าวันนี้ก่อน
มันอยู่ที่ใจลูกผู้ชายคิดจะทำอะไรมันทำได้หมดถ้าเราคิดจะทำนะครับไม่มีอะไรทำไม่ได้นะเชื่อไหม ครับโอเคเชื่อแล้วครับโอเค
โอเคครับหนึ่งพรรษา
ทุกครั้งที่เรา นะครับมีงานเกี่ยวกับ บุญนะครับเราก็จะ เชิญพราหมณ์นะครับมา ทำพิธี ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้ง นะ อย่างเราจัดทำบายสี ให้ยายสมรกลับบ้านอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ายายสมรนะครับนึกถึงบายสีของพ่อพราหมณ์ บอกว่าถวายบายสีแล้วเนี่ยทำบายสีสู่ขวัญให้แล้วเนี่ย นะจะมาอยู่ที่วังปู่ไม่ได้นะ <laughs> นะถือว่าส่งแล้วนะส่งยายสมรกลับบ้านนะยายสมรบอกโอ้ไม่น่ารับเลยวันนั้น <laughs> รู้ว่าจะมาอยู่ไม่ได้นะแต่ก็เทียมไปเทียมมาได้นะครับยายสมร นะเป็น ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่กับลุงช่างประสนผักมานาน นะอยู่ตั้งแต่โน้นนะอยู่ที่กกอก นะมาจนถึง มาที่จำปาดง นะก็มาอยู่ด้วยกันอยู่ พักใหญ่ๆ นะ สุดท้ายท้ายที่สุดเนาะยายสมรก็แต่คิดถึงบ้านไม่ไหวนะ บ้านหลังใหญ่หลังโตนะแต่ไม่มีคนอยู่ นะ สุดท้ายก็ต้องกลับไปดูแลบ้านนะ ส่วน YouTube คนอื่นๆนะที่ยังอยู่นะครับที่ยังอยู่ นะก็เอาแบบอย่างยายสมร ก็ได้นะครับเอาแบบอย่างยายสมรก็ได้นะ ใครที่ เหนื่อยแล้วนะ หรือว่าพอแล้วอะไรประมาณนี้นะ เออก็บอกเนาะ เดี๋ยวเชิญพ่อพราหมณ์มาอีกนะเออ นะ รายต่อไปนี่ก็อยากให้เป็นย่าอาชีนี่แหละ แต่ย่าอาชีบอกไม่ได้ ย่าอาชีบอกไม่ได้ยังมีงานลำอยู่ ตราบใดที่ยังมีงานลำอยู่ย่าอาชีจะไม่ยอมกลับบ้าน นะ เออ ผูกเยอะๆเด้อ ผูกแขนนะใส่ไอ้นี่ให้พระเพิ่นเยอะๆเด้อ อ่า อ่า อ่ะว้ายแอดมินก็มาผูกโอ้ยนะ เอาเอาเห็นเขาทำอะไรก็ทำเอา โอ้ นี่ใส่แบงค์ดอลลาร์ด้วยเป็นไงล่ะนี่ ดูแอดมินนะ เอา แอด
ลุงประกาศเนี่ยว่ากินข้าวสะก้อนยังมือ
อ่า ชาวบ้านทุกท่านเด้อลุงป้านะอากินเข่าวกันเด้อ เออเดี๋ยวจะมาส่งดอกเออ ไอเบ้เอ้ย อ่าเบ้นะสาวไพ่เด้อกินเข่าวกันเด้อลุงครับเอ้ย นะป้าหนู นะแล้วก็ ญาติญาตินะที่มาจากวังเยี่ยมเด้อกินข้าวกินปลากันก่อน นะ ฮะ ไปแล้วอาพี่มาจับไม้ช่วยพูดหน่อย นะ เอาโคศกเรานะ ครับ
เย็นนี้เราชอบแจ้งนะเย็นนี้น่ะ
ฮะ พรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ก็รถแห่
นะครับเดี๋ยวลุงส่งแขกนะครับ
สาธุ มีน้อยสาธุทำไงลูก
นะครับแอดมินเอ้าเสกคาถาให้ด้วยนะครับ อิมินาสกาเลนะ แอดมินเขาท่องได้นะครับไหว้องค์ปู่ นะครับ ครับ อันนี้ผูกแทนนะผูกแทนเสือนะครับเดี๋ยวของตัวเองต่างหาก อันนี้ ของเสือแบงค์ห้าร้อยครับ ของปุ๊แบงค์สีเทานะ นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ให้มาหนึ่งร้อยผูกแขนให้พรเสร็จให้กลับไปร้อยล้าน นะนะครับ เท่าไหร่นะ ให้มาเท่าไหร่ ใบร้อยหลายใบให้กลับไปหลายล้านเนาะนะครับอนุโมทนาสาธุข้างหลังต่อคิวอยู่นึกให้ดีๆนะครับว่าจะให้กี่ร้อยนะครับหนึ่งร้อยให้ไปหนึ่งล้าน นะครับถ้าอยากได้สามสิบล้านก็ได้ สามสิบร้อยนะครับ อนุโมทนาสาธุไว้ก่อนเลยนะครับผูกแขนพ่อนาคนะครับเป็นการผูกแขนผูกเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับบางคนอยากจะบวชแทบตายก็ไม่ได้บวช นะนะครับเป็นผู้หญิงอยากจะบวชพระก็บวชไม่ได้นะครับเกิดมามีแต่ผู้ชายเท่านั้นนะครับเป็นคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้บวช นะครับ ก็ นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นะครับผูกแล้วนะครับขอให้บุญกุศลนะครับที่ร่วมบุญผูกแขนผูกข้อมือนะครับขอให้ผู้ที่ผูกแขนผูกข้อมือนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่มาเบียดเบียนให้